สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็กลับมาพบกับครูนิดและครูออย ในรายการวิทยาศาสตร์น่ารู้กับคุณครูน่ารักค่ะ
ค่ะ กับคุณครูน่ารักค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์มาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะครูออย
ค่ะ
เอ๊ะครูออยคะครูออยรู้ไหมคะว่าพืชเนี่ยเหมือนกับสิ่งมีชีวิตอ่าที่เป็นมนุษย์หรือว่าสัตว์อย่างไรบ้างคะครูออย
อา ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างพืชกับสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์หรือมนุษย์นะคะคุณนิดก็จะมีการเจริญเติบโตใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่ามีการอ่าหายใจได้
ถูกต้องเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ อ่าแล้วมีอะไรอีกไหมคะคุณนิด
สามารถกินอาหารได้ค่ะ แต่วิธีการกินอาหารของพืชเนี่ยก็จะแตกต่างจากคนแล้วก็สัตว์นะคะครูออย
อ๋อ ค่ะมียังไงบ้างคะคุณนิด
ค่ะ เดี๋ยวคุณนิดจะพาไปทำความรู้จักกับส่วนประกอบแล้วก็หน้าที่ต่างๆของพืชนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ
ค่ะ
ที่คุณนิดได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของพืชไปบางส่วนนั่นเองนะคะ
ค่ะ
อย่างที่เด็กๆทราบกันอยู่แล้วค่ะ พืชเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับมนุษย์เรา
ค่ะ
หรือว่าสัตว์นั่นเองนะคะ แต่ว่าความพิเศษของพืชจะอยู่ตรงที่ว่าพืชเนี่ยสามารถสร้างอาหารเองได้นั่นเองนะคะแต่ข้อเสียของเขาก็คือไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เลยค่ะครูออย
อื ม อ๋อเป็นผู้ผลิตใช่ไหมคะคุณนิด
ถูกต้องเลยนะคะ
ไม่สามารถเคลื่อนที่ด้วยตัวเองแต่เคลื่อนไหวได้ด้วยลมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าส่วนประกอบต่างๆ หรืออวัยวะต่างๆของพืชเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ
อืม พืชก็มีอวัยวะใช่ไหมคะคุณนิดอา
ใช่ค่ะ ถ้าเปรียบเป็นอวัยวะเนี่ยก็จะเหมือนคนเรานะคะ
อา
ที่มีแขนมีขานั่นเองค่ะ
ค่ะ
แต่อวัยวะของพืชเนี่ยจะมีความสำคัญนะคะอ่าสำคัญยังไง ช่วยในการดำรงชีวิตของพืชนั่นเองนะคะ
ค่ะมีอะไรบ้างคะคุณนิด
ซึ่ง ค่ะจะประกอบไปด้วยนะคะ รากค่ะ ลำต้น
อืม
ใบ ดอก ผล แล้วก็เมล็ดนั่นเองนะคะครูออย
อาแต่ละอย่างเนี่ยมีความสำคัญยังไงกับต้นพืชบ้างคะคุณนิด
ค่ะ ส่วนต่างๆนะคะ จะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปค่ะครูออยแต่ทุกอย่างเนี่ยจะทำหน้าที่สัมพันธ์กันหมดเลยค่ะ
ค่ะ อื
เพื่อที่จะช่วยให้พืชเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองนะคะ
ม ค่ะ
หากขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปนะคะ จะทำให้พืชเนี่ยเกิดความผิดปกติค่ะ
อ๋อก็เหมือนกับคนเราถ้าร่างกายขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปก็จะทำงานผิดปกติเหมือนกันถูกต้องไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ และยิ่งถ้าขาดอวัยวะสำคัญนะคะก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลยนะคะครูออย
อืม อืมขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณนิด
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอวัยวะต่างๆของพืชเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ
ค่ะอยากรู้แล้วค่ะ
ส่วนแรกนะคะครูออย จากที่เห็นอยู่ในภาพตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นรากนั่นเองค่ะครูออย
ค่ะ รากเป็นยังไงบ้างคะคุณนิด
ให้สังเกตก่อนรากของพืชเนี่ยจะอยู่ใต้ดินนะคะก็คือจะเจริญเติบโตแล้วก็แตกแขนงลงไปใต้ดินนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ อืม ก็คือ อยู่ใต้ดินลงไปนั่นเอง ถ้าเหนือ
ใช่ค่ะ
ดินขึ้นมาเนี่ยจะไม่ใช่รากแล้วใช่ไหมคะคุณนิด
ไม่ใช่รากค่ะ จะเป็นส่วนของลำต้นนั่นเองนะคะ
อืม
ทีนี้รากเนี่ยก็จะมีอยู่หลายแบบเหมือนกันนะคะแล้วก็ทำหน้าที่ไม่อ่าไม่ค่อยเหมือนกันด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ ไม่เหมือนกัน อืม
หลักๆนะคะ เรามาดูก่อนทำหน้าที่อะไรบ้าง
ค่ะ
เป็นส่วนที่สำคัญนะคะ ที่ทำให้พืชสามารถเจริญเติบโตได้นั่นเองค่ะ
อื ม
แผ่ขยายลงไปใต้ดินเรียกได้ว่ามีลักษณะเป็นเหมือนรางแหนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม
ค่อยๆแผ่ขยายแล้วก็แทรกลงไปในเนื้อดินนั่นเองค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะยังช่วยทำหน้าที่ในส่วนของการยึดลำต้นค่ะครูออย
อืม
ไม่ให้ลำต้นเนี่ยเอียงซ้ายเอียงขวาหรือว่าโค่นล้มได้เลยนั่นเองค่ะ
ค่ะ
และยังทำหน้าที่ในส่วนของการดูดน้ำดูดอาหารแร่ธาตุสำคัญต่างๆค่ะ
อืม
ส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนั่นเองนะคะ
ค่ะ
รากของพืชก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งเลย รากแก้วค่ะครูออย
อ๋อรากแก้วเป็นยังไงคะคุณนิด
รากแก้วเนี่ยจะเป็นส่วนที่ต่อตรงจากลำต้นนะคะ ก็คือจะเป็นมีลักษณะอวบอ้วนนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม อวบอ้วน
โคนอ่าค่อนข้างโตนะคะแล้วก็ปลายจะเรียวเล็กนั่นเองค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ต่อมานะคะ ก็จะมีรากแขนงค่ะครูออย เป็น
อืม ก็คือรากที่มันแบบแตกแขนงออกมาหรือเปล่าคะคุณนิด
ใช่ค่ะ แตกมาจากไหน แตกมาจากรากแก้วนั่นเองที่เป็นรากหลักนะคะ
อื มค่ะ
ก็จะแตกแขนงออกมาเป็นทอดๆนั่นเอง
อื ม
ต่อมาสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นรากฝอยค่ะครูออย
อ๋อรากฝอย
รากชนิดนี้นะคะ จะสังเกตง่ายๆ ก็คือจะมีลักษณะเป็นเส้นเล็กๆ อยู่กันเป็นกระจุกนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะ รากทั้งสามประเภทเนี่ยสามารถทำหน้าที่ในส่วนของการดูดน้ำและอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชได้เหมือนกันนะคะ
อืมค่ะ แล้วพืชเนี่ย แตกต่างกันไหมคะสำหรับรากของพืชแต่ละชนิด
แตกต่างกันนะคะครูออยพืชแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีชนิดของรากที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
อืม ค่ะแล้วเป็นไปได้ไหมคะคุณนิดว่าพืชหนึ่งชนิดจะมีรากทั้งสามรากอยู่ในพืชเดียวกัน
เป็นไปได้ค่ะครูออย
อืม
หรือพืชแต่ละประเภทเนี่ยอาจจะมีรากแค่ประเภทเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ต่อมานะคะเรามาดูกันว่ารากที่มีความพิเศษตัวอย่างรากที่แตกต่างออกไปนะคะ
ค่ะ
ซึ่งรากชนิดนี้สามารถรับประทานได้ด้วยนะคะ
อ๋อก็คือรากที่เราเห็นว่าอยู่ในดินเนี่ยสามารถเอาขึ้นมารับประทานได้
ใช่แล้วค่ะ
มีอะไรบ้างคะคุณนิด
เขาเรียกรากประเภทนี้ว่ารากสะสมอาหารนะคะครูออย
อ๋อ
อย่างแรกเลยค่ะ อันนี้เรียกว่ารากประเภทไหนคะครูออย
อ่า
เป็นผักที่ครูออยชอบรับประทานด้วยเหมือนกัน เรียกว่ารากชนิดนี้เนี่ยอร่อยมาก
ค่ะ
ทำอาหารได้หลายประเภท
ค่ะ อืม
ชนิดนี้ก็คือแครอทนั่นเองนะคะ
อ่า แครอทสีส้ม
ใช่แล้วค่ะ ทำไมถึง
เด็กๆต้องกินแครอทนะคะคุณนิดจะได้แก้มแดงฮ่า
ใช่แล้วค่ะทำไมถึงเรียกว่าเป็นรากแบบนี้อ่าดูให้สังเกตที่ลักษณะของแครอทนะคะจะมีลักษณะอวบอ้วนนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วที่สำคัญก็คือส่วนที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยจะอยู่ใต้ดินนั่นเองนะคะครูออย
ค่ะ อืม แต่มีสารอาหาร
ใช่แล้วค่ะสามารถรับรับประทานได้แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อมานะคะ
อืม คืออะไรคะคุณนิด
พืชชนิดนี้ครูออยรู้จักไหมคะ
คุ้นอยู่ค่ะ แต่ไม่รู้จักชื่อค่ะคุณนิด
เขาเรียกว่าบีทรูทนั่นเองนะคะ
อ๋อ ส่วนใหญ่จะอยู่ อ่า
อาจจะไม่ใช่ของประเทศไทยนะคะ ส่วนใหญ่จะก็จะเป็นต่างประเทศจะนิยมรับประทานกันนั่นเองนะคะ
อืม ต่างประเทศเนาะ คอยเคยดู YouTube
ใช่ค่ะ ถ้าถ้าเป็นประเทศไทยบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะนิยมรับประทานเป็นแบบเอามาสกัดเป็นน้ำสมุนไพรนั่นเองนะคะ
อืมค่ะ
รับประทานในรูปแบบของน้ำดื่ม
แต่เดี๋ยวนี้ประเทศไทยก็เริ่มปลูกกันแล้วเนาะเหมือนแบบ
ใช่แล้วค่ะ
เห็นต่างประเทศเขาเอามากินกันคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศอ่ะเขาก็เอามากินกับส้มตำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณนิด
ใช่ ใช่แล้วค่ะ อ่าส่วนใหญ่ก็จะนิยมรับประทานสดนั่นเองนะคะต่อไปนะคะ
ค่ะ
อันนี้อะไรคะครูออย
อ่าหัวไชเท้าหรือเปล่าคะคุณนิด
ใช่แล้วค่ะ ก็จะเป็นอ่ะสามารถรับประทานได้นะคะ
อืม
เช่นเดียวกับสองตัวอย่างที่ยกมาเมื่อกี้เลยนะคะ
อืมก็คือคล้ายๆกับอ่าแครอทเนาะคุณนิดเนาะ
ใช่ค่ะ แต่จะมีรสชาติที่แตกต่างกันนิดนึง
สีขาว
แต่ว่าคนละสีแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปนะคะ
อืม
อันนี้อะไรคะครูออยรู้จักไหมเอ่ย
มันแก้วหรือเปล่าคะคุณนิด
ถูกต้องเลยค่ะ
อ่า
อันนี้คือมันแก้วนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เป็นอ่าพืชที่สามารถรับประทานสดได้เหมือนกันแล้วก็
ควยชอบมากเลยค่ะคุณนิดถ้าแช่เย็นนะโอ้ยสดชื่นค่ะ
ใช่ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นมันสำปะหลังนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เด็กๆอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันนะคะ เพราะว่า
อืม
แถวนี้จะไม่ค่อยมีส่วนที่เขาปลูกมันสำปะหลังเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งมันสำปะหลังเนี่ยสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้เหมือนกันนะคะครูออย
อื ม
แล้วก็สามารถนำไปแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ส่วนต่อมานะคะ หน้าที่ของลำต้นบ้างครูออย
อืมเป็นยังไงบ้างคะคุณนิด
ส่วนของลำต้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นส่วนที่อยู่บนพื้นดินนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เป็นส่วนที่ต่อจากรากขึ้นมานะคะ
อืม
ก็จะแตกกิ่งออกไปด้วยเหมือนกันนะคะทำหน้าที่
อืมก็คือถ้าเหนือดินขึ้นมาเนี่ยก็คือเป็นส่วนของลำต้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนะคะ สังเกตง่ายๆเลยว่าเขาจะอยู่ด้านบนนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีหน้าที่สำคัญเหมือนกันนะคะครูออย
อืม ค่ะ
ซึ่งในลำต้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยสองส่วนหลักๆนะคะ ที่อยู่ด้านในนะคะ
ค่ะ
จะมีท่อลำเลียงน้ำและท่อลำเลียงอาหารนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ท่อลำเลียงน้ำทำหน้าที่อะไรตามชื่อเลยค่ะ
อืมก็ลำเลียงน้ำใช่ไหมคะ
ลำถูกต้องค่ะลำเลียงน้ำแล้วก็แร่ธาตุต่างๆนะคะ
อืม
ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ส่งน้ำไปยังใบนั่นเองนะคะทำหน้าที่ในส่วนของการสร้างอาหารด้วยนะคะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็ท่อลำเลียงอาหารก็ลำเลียงอาหารที่สร้างขึ้นมาเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนะคะ
อ๋อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชมันจะเป็นใบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะผลนั่นเองนะคะ
อืมค่ะ
ก็ส่งไปทุกที่เลยนะคะ
เพื่อให้เจริญเติบโตได้ดีเนาะ
ถูกต้องเลยค่ะครูออย
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ ทั้งท่อลำเลียงน้ำและท่อลำเลียงอาหารเนี่ยก็จะอยู่ด้านในของลำต้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ต่อมานะคะ ก็จะมีส่วนที่เป็นลำต้นเนี่ยสะสมอาหารนะคะ เช่นเดียวกับเมื่อกี้เลย
ค่ะ
เมื่อกี้เป็นรากสะสมอาหาร
อืม
ต่อไปก็จะเป็นลำต้นสะสมอาหารนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีตัวอย่างหลายๆตัวอย่างเหมือนกันนะคะ ที่เด็กๆอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ
อืม อืมก็คือเมื่อกี้เป็นรากสะสมอาหารก็คือ
ใช่ค่ะ
รากเนี่ยสามารถรับประทานได้มีสารอาหารอันนี้ก็จะเป็นลำต้น
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
สะสมอาหารคือลำต้นเนี่ยรับประทานได้ถูกต้องไหมคะคุณนิดอา
ใช่แล้วค่ะ ให้ครูออยทายก่อนว่าภาพที่คุณนิดจะเปิดต่อไปเนี่ยคือต้นอะไรนั่นเองนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือต้นอะไรคะครูออย
อืมน่าจะเป็นหอมไหมคะหัวหอม
อ่าใช่แล้วค่ะนี่ก็คือหอมแดงนะคะเพราะฉะนั้นส่วนที่เรารับประทานเนี่ยส่วนใหญ่คนจะคิดว่าเป็นรากนะคะซึ่งจริงๆแล้วจะไม่ใช่
หอมแดง ค่ะ อืม ก็คือบางคนเนี่ยคิดว่าคำว่าลำต้นเนี่ยก็จะต้องเป็นแบบลำต้นที่เรียวยาวใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ถูกต้องค่ะ
อาแต่นี่เป็นลักษณะกลมๆเขาก็เลยคงคิดว่าเป็นรากหรือเปล่าคะครูนิด
ใช่ ถูกต้องนะคะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วพืชชนิดนี้นะคะเราจะรับประทานส่วนที่เป็นลำต้นนะคะ
ค่ะ
ลำต้นของพืชชนิดนี้นะคะก็จะอยู่ใต้ดินนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะคุณออยอันนี้คือ
อาข่าใช่ไหมคะ
ข่านั่นเองค่ะ ใช่ค่ะข่าก็ถูกจัดอยู่ในประเภทเดียวกันเหมือนอ่าก็คือลำต้นสะสมอาหารเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคุณนี่ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นส่วนของรากเหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่นั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ
ต่อมาก็จะมีอันนี้อะไรคะคุณออยกระเทียมนั่นเองค่ะ
กระเทียม อืม
แล้วก็จะเป็นเผือกนะคะ
อืมอันนี้ก็จะเป็นลำต้นเหมือนกันเหรอคะครูนิดอาก็คือบางทีอะลักษณะของลำต้นเราจะนึกถึงที่มันเป็นเรียวยาวจริงๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะซึ่ง
อืม
ถ้าสังเกตดีๆนะคะลักษณะของลำต้นประเภทนี้ก็จะมีลักษณะอวบอ้วนเหมือนกับ
ค่ะ
รากสะสมอาหารเมื่อกี้เลยนะคะและตัวอย่างสุดท้ายค่ะครูออย
อืม อ๋อมันสำปะหลังใช่ไหมคะ
มันฝรั่งค่ะครูออยนี่คือมันฝรั่งนะคะ
อ๋อ <chuckles>
นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของลำต้นสะสมอาหารนะคะเด็กๆและก็ยังมีตัวอย่างอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ค่ะ อืม
เด็กๆสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ
อ๋อค่ะ
ส่วนต่อมาบ้างนะคะครูออยเรามาดูหน้าที่ของใบกันบ้างใบทำหน้าที่อะไรบ้างเนาะ
ค่ะครูนิด อืม
อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วค่ะใบของพืชจะเป็นส่วนที่อยู่ติดกับกิ่งก้านนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ทำหน้าที่ในส่วนของการสร้างอาหาร
อืม
หายใจแล้วก็คายน้ำค่ะครูออย
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะเปรียบเทียบง่ายๆก็คือใบเนี่ยเหมือนจมูกของคนเรานั่นเองนะคะแล้วเขาทำหน้าที่อะไรได้บ้างล่ะ
เหมือนจมูกอืม อืม
สำคัญยังไงนะคะเรามาดูก่อนเขาก็สามารถสร้างอาหารและหายใจเนี่ยรวมถึงการคายน้ำเนี่ยโดยผ่านปากใบนั่นเองนะคะ
ค่ะ
จะสังเกตเห็นได้ว่าตรงใบเนี่ยจะมีปากใบเล็กๆเต็มไปหมดเลยค่ะครูออยเขาทำอะไรได้บ้างนะคะ
อื ม ค่ะ
หน้าที่ของเขาคือทำหน้าที่ในส่วนการแลกเปลี่ยนแก๊สนั่นเองนะคะ
อ๋อ
แก๊สที่แลกเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หรือเป็นแก๊สออกซิเจนนั่นเองนะคะก็จะถูกคายนะคะหรือแลกเปลี่ยนตรงปากใบนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งให้ครูออยสังเกตที่ภาพ
แล้วที่ เคยสังเกตแล้วว่าบางรูปเนี่ยจะมีอ่าปากใบที่เปิดใช่ไหมคะกับอีกรูปหนึ่งก็จะเป็นปากใบที่ปิดถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันแรกนะคะครูออยมาดูก่อนว่าลักษณะปากใบที่เปิดเนี่ยจะเหมือนดวงตาที่กำลังลืมตาอยู่นะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
ส่วนปากใบที่ปิดนะคะก็คือเหมือนดวงตาที่หลับอยู่นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะครูออย
อืม
เราสามารถส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์นะคะเด็กๆซึ่งเป็นอ่าค่อนมีขนาดค่อนข้างเล็กนั่นเองนะคะถามว่าทำไมปากใบถึงทำหน้าที่ในอ่ะบางอันเปิดบางอันปิดนั่นเอง
ค่ะ เพื่ออะไรคะคุณนิด
อ่าเพื่อช่วยลดการคายน้ำค่ะครูออยถ้าปากใบปิดเนี่ยจะช่วยลดการคายน้ำซึ่งถ้าคายน้ำมากจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้พืชเนี่ยเหี่ยวเฉาได้นั่นเองนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็จะต้องอ่าทำหน้าที่ปิดปากใบด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นกลไกของพืชนั่นเองค่ะ
อืม
ต่อมานะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีส่วนที่ทำหน้าที่ในส่วนของการสังเคราะห์ด้วยแสง
อืมอันเนี้ยครูออยเคยได้ยินว่าในส่วนของใบเนี่ยจะมีสารสีเขียวใช่ไหมคะครูนิดอ่า
ใช่ค่ะ เขาจะมีหน้าเขาเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือกระบวนการสร้างอาหารของพืช
ค่ะ
ซึ่งจะต้องอาศัยสารสีเขียวที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์นั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวคุณนิดจะให้ครูออยทายลักษณะของใบไม้ที่เห็นต่อไปนี้ค่ะ
อืม
ว่าเป็นใบอะไรบ้างนะคะ
ค่ะมาดูเลยค่ะคุณนิด
ค่ะ เด็กๆช่วยกันตอบด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะครูออย ใบที่ครูออยเห็นอยู่นี้ครูออยคิดว่าเป็นต้นอะไรคะ
น่าจะเป็นใบชบาหรือเปล่าคะคุณนิด
ถูกต้องเลยค่ะ
อ่า
ลักษณะของใบนะคะ ก็จะมีใบขนาดเล็กนะคะ และที่ขอบใบก็จะมีอ่าเป็นรอยหยักนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม
ต่อไปค่ะครูออยใบอะไรคะ
อันนี้น่าจะเป็นใบตองหรือใบกล้วยใช่ไหมคะคุณนิด
ถูกต้องเลยค่ะ ลักษณะของใบตองหรือใบกล้วยเนี่ยก็จะมีใบค่อนข้างใหญ่นะคะ
อืม
และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้เยอะแยะเลย
ค่ะ อืม
เช่นเอาไปเป็นบรรจุภัณฑ์ห่อขนมได้นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะครูออยนี่ใบอะไรคะ
ใบมะละกอหรือเปล่าคะคุณนิด
ถูกต้องแล้วค่ะ จะสังเกตเห็นว่าใบไม้สามชนิดที่คุณนิดนำมาเนี่ยลักษณะหน้าตาไม่เหมือนกันเลยสักใบนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
รูปร่างนะคะก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะครูออย
อืม อันนี้น่าจะเป็นเหมือนใบพลูหรือเปล่าคะ
อันนี้คล้ายใบพลูนะคะ แต่ไม่ใช่เขาเรียกว่าใบพลูด่างนั่นเองนะคะ
ค่ะ อ๋อพลูด่าง
ทำไมถึงเรียกว่าใบพลูด่างนะคะ
เพราะว่ามันมีด่าง
อ่ามีสีอื่นปนเข้ามาใช่แล้วค่ะ
สีขาวแซมอยู่ใช่ไหมคะอ๋อ
ต่อไปค่ะครูออยนี่ก็จะเป็นใบอะไรคะ
กุหลาบหรือเปล่าคะคุณนิด
ถูกต้องเลยค่ะ
อ่า
เด็กๆสังเกตดูนะคะ ใบพืชแต่ละชนิดเนี่ยจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันแต่สิ่งที่เหมือนกันคือพืชเหล่านี้มีสีเขียวเหมือนกันทั้งหมดเลยนั่นเอง
ค่ะ อืมหรือว่าคลอโรฟิลที่คุณนิดพูดถึงนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่แล้วถูกต้องค่ะ นั่นแหละค่ะคือส่วนที่สำคัญมากนะคะสำหรับพืชที่ใช้ในการสร้างอาหารนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม
ต่อมานะคะ ใบสุดท้ายค่ะ ใบอะไรคะครูออย
อันนี้คุ้นมากเลยค่ะคุณนิดใบมะม่วง
ถูกต้องเลยค่ะ ลักษณะไม่เหมือนกันแต่ทำหน้าที่แบบเดียวกันเลยนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ต่อมานะคะ เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปดูเกี่ยวกับการเปิดปิดปากใบนั่นเองนะคะว่าเขาเปิดปากใบอย่างไร
อืม
คายน้ำอย่างไร หรือหายใจอย่างไรนะคะ
ค่ะเพราะว่าเวลาที่เราพูดนักเรียนอาจจะไม่เห็นภาพดังนั้นเรามีวิดีโอเสริมให้เด็กๆได้รับชมรับฟังกันค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ไปดูวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ไปเลย
ค่ะหลังจากที่ดูวิดีโอจบเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะอย่างที่คุณนิดได้บอกไปนั่นเอง
อืม ค่ะ
หรือที่เราเรียกกันว่ากระบวนการสร้างอาหารของพืชนั่นเองค่ะครูออย
สั่ง ค่ะ
จะสังเกตเห็นว่าส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็ต้องมีแสงแดดนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แสงแดดเป็นส่วนสำคัญมากที่จะช่วยในการสร้างอาหารของพืชค่ะถ้าไม่มีแสงแดดพืชก็จะไม่สามารถสร้างอาหารได้นั่นเองนะคะ
ค่ะ อื ม
แล้วก็ที่สำคัญนะคะในใบ
ต้องมีอะไรบ้างคะครูนิดที่อยู่ในกระบวนการนี้
ส่วนที่สำคัญมากคือสารสีเขียวที่อยู่ในใบพืชค่ะที่เราเรียกว่าสารคลอโรฟิลล์นั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม
จะทำหน้าที่ในส่วนของการดูดกลืนแสงค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะนำไปสร้างพลังงานนั่นเองนะคะ
อืม
ต่อมาค่ะ ก็จะต้องอาศัยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะครูออยเพื่อที่จะนำเข้าสู่ปากใบนะคะเป็นวัตถุดิบสำคัญในการสร้างอาหารของพืชหรือเป็นส่วนสำคัญในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อ
ส่วนต่อมาที่จะต้องใช้อีกคืออะไรน้ำค่ะ
น้ำ
น้ำก็เป็นส่วนสำคัญมากนะคะซึ่งสามารถดูดผ่านรากนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ส่งไปยังใบนะคะเพื่อเป็นวัตถุดิบในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงอีกรอบหนึ่งนั่นเองค่ะ
อืม
หลังจากที่ได้รับสิ่งต่างๆครบแล้วเนี่ย
ค่ะ
สร้างอาหารออกมาแล้วเนี่ยได้ผลผลิตเป็นอะไรบ้างนะคะ
อืม
อันดับแรกที่ได้คือน้ำตาลนั่นเองนะคะ
น้ำตาล ค่ะ
พืชสามารถสร้างน้ำตาลขึ้นมาจาก สารต่างๆทั้งหมดที่คุณนี้ได้พูดถึงไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีส่วนที่เหลือด้วยนะคะส่วนที่เหลือนำไปทำอะไรเอาไปสะสมไว้ในรูปแบบของแป้งนะคะ
อา ในเรื่องของน้ำตาลเนี่ยครูนิดนะคะ มีการทดลองด้วยนะคะครูนิดว่าจริงไหมที่ในใบพืชสีเขียวเนี่ยมีน้ำตาลปนอยู่อาเดี๋ยวเด็กๆก็จะได้ทดลองในห้องเรียนใช่ไหมคะครูนิดอา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องเลยค่ะครูออยทีนี้ต่อมานะคะในรูปแบบของแป้งเนี่ยสะสมไว้ที่ไหนบ้างนอกจากใบอย่างที่ครูออยบอกแล้วอาจจะไปสะสมในรูปแบบของรากหรือลำต้นต่างๆที่เราพูดถึงไปเมื่อก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะครูนิด
ต่อมานะคะ ส่วนที่ได้ต่อมาคือออกซิเจนนั่นเองค่ะเป็นแก๊สสำคัญที่คนเราและสัตว์ใช้ในการหายใจใช่ค่ะเพื่อทำให้อากาศบริสุทธิ์ด้วยนั่นเองนะคะ
อืม ก็ต้อง ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
สุดท้ายค่ะ ได้อะไรออกมา ก็ได้น้ำนั่น้เองค่ะ
ได้นำอืม
แต่ไม่ใช่เป็นหยดน้ำที่แบบอืม
เหมือนฝน <chuckles>
ใช่ค่ะ ก็จะออกมาในรูปแบบของไอน้ำนั่นเองนะคะก็คือออกมาจากทางปากใบ
อื ม
คือ
ค่ะ
พืชเนี่ยจะสามารถคายน้ำออกมาเพื่อทำให้อากาศเนี่ยชุ่มชื่นนั่นเองนะคะ
อืมหรือบางทีพืชบางชนิดเนี่ย เวลาที่เราไปประกอบอาหารเนี่ย ก็มีน้ำออกมาจากส่วนของ
พืชด้วยใช่แล้วค่ะ
พืชด้วยสแล้วกันอืม
นี่ก็จะเป็นผลผลิตที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะ
ค่ะ
ส่วนต่อมานะคะ เรามาดูดอกของพืชกันบ้างนะคะ
อื
ว่ามีส่วนประกอบหลักๆเนี่ยอะไรบ้างนะคะ
มโอ้อะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะครูนิด
นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของพืชดอกนะคะ
ค่ะ
คือดอกชบานั่นเองค่ะคุณออย
อืม แล้วมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
ค่ะ ส่วนประกอบแรกเลยนะคะ ส่วนที่เป็นสีสันสดใสสวยงาม เขาเรียกว่ากลีบดอกนะคะคุณออย
ค่ะ กลีบดอก
กลีบดอกทำหน้าที่ในส่วนของการห่อหุ้มเกสรนั่นเองนะคะ
อืมค่ะ
เมื่อยังเล็กอยู่เนี่ยเขาก็จะเป็นดอกตูมนั่นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อโตเต็มที่แล้วก็จะมีสีสันสวยงามนะคะทำหน้าที่ในส่วนของการล่อแมลงเพื่อให้มาช่วยผสมเกสรนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกลีบเลี้ยงค่ะ
กลีบเลี้ยง
กลีบเลี้ยงเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าจะอยู่ใต้กลีบดอกนะคะ มีลักษณะเป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
ทำหน้าที่ในส่วนของการห่อหุ้มกลีบดอกนะคะเมื่อที่เขายังเป็นดอกตูมอยู่
อื ม
เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงต่างๆนั่นเองค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นเกสรเพศเมียใช่แล้วค่ะทำหน้าที่ในส่วนของการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะ
เกสรเพศเมีย ค่ะ
แล้วก็จะมีเกสรเพศผู้นะคะ จะอยู่ด้านข้างเกสรเพศเมียเลยนะคะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นส่วนประกอบหลักๆของดอกพืชนั่นเองนะคะ
อื ม
ต่อมานะคะ เรามาดูการเปรียบเทียบนะคะ
ความหลากหลายเนาะ เปรียบเทียบว่าพืชดอกกับพืชไม่มีดอกเป็นยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ แตกต่างกันอย่างไรบ้างนั่นเองนะคะ
ค่ะ
อันดับแรกเลยค่ะ พืชดอกนะคะ เมื่อเขาเจริญเติบโตเต็มที่แล้วค่ะ เขาจะสร้างดอกค่ะ เพื่อใช้ในการสืบพันธุ์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ต่อมานะคะ ก็จะมีส่วนประกอบหลักๆ ก็จะมีรากลำต้นใบและสุดท้ายก็คือดอกนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีดอกที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะคะเพราะ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นดอกเล็กดอกใหญ่ใช่ไหมคะครูนิด
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาจะมีสีสันสวยงามช่วยล่อแมลงนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม
สุดท้ายนะคะ ลักษณะของรากลำต้นใบนะคะ จะถูกจัดกลุ่มพืชโดยใช้เกณฑ์ของใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ใบเลี้ยงเดี่ยว ค่ะอืม
ต่อมานะคะ เรามาดูพืชไม่มีดอกกันบ้างนะคะ ว่าเป็นอย่างไรแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ อืม
สำหรับพืชไม่มีดอกค่ะคุณออยตามชื่อเลยค่ะไม่มีดอกแน่นอนนะคะตลอดชีวิตของพืชชนิดนี้ไม่มีดอกให้เราเห็นเลยนะคะ
ค่ะ ก็คือไม่มีดอกให้เราเห็นแน่นอน ค่ะ
แต่จะมีใบที่สวยงามนะคะ
อื
สามารถปลูกเป็นพืชประดับได้เหมือนกันใช่ค่ะ
ม พืชประดับได้เนาะ
ต่อมาสามารถสืบพันธุ์ได้อย่างไรในเมื่อไม่มีดอกนะคะเขาจะอาศัยการสร้างสปอร์เป็นเซลล์สืบพันธุ์นะคะ
ค่ะ อื
ซึ่งจะอยู่ด้านล่างของใบค่ะ
ม อ๋อ
แล้วก็จะกระจายไปตามลมนั่นเองนะคะ
ใช่ไหมคะเหมือนแบบลมพัดพาไปก็จะเหมือนแบบไป สร้างสปอร์กับ
ไปตกที่อื่นใช่นะ
อ่าใบอื่นใช่ไหมคะ ก็จะเป็นการสืบพันธุ์ต่อไป
ใช่แล้วนะคะ ถูกต้องเลยค่ะพลอย ต่อไปนะคะ ส่วนประกอบสำคัญก็อย่างที่บอกเลยก็จะมีรากมีลำต้นแล้วก็มีใบแค่นั้นเองนะคะ
ค่ะอืม
จะไม่มีดอกนะคะ นี่ก็จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างพืชมีดอกกับพืชไม่มีดอกนั่นเองนะคะ
กับพืชไม่มีดอก ค่ะ
ส่วนต่อมาเรามาดูกันว่าอย่างที่คุณนิดพูดเมื่อกี้นะคะ
การเปรียบ อืมเมื่อกี้เรา เราพูดถึงเรื่องของใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เกณฑ์การแบ่งพืชดอกเนี่ยจะมีอยู่สองแบบก็คือแบ่งตามใบนะคะ
ค่ะ อืม
มีใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ แล้วก็ใบเลี้ยงคู่เนาะ
ค่ะ
อันดับแรกเรามาดูที่กลีบดอกกันก่อนนะคะ
กลีบดอก
สองพืชชนิดนี้เนี่ยเขาแตกต่างกันยังไงบ้าง
ค่ะ
ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ กลีบดอกของเขาเนี่ยจะมีสามกลีบหรือคูณสามเข้าไปอีกนั่นเองนะคะแต่ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ
อื ม ค่ะ
กลีบดอกเนี่ยก็จะมี สี่ถึงห้า กลีบนะคะหรือคูณ
อืมทวีคูณขึ้นไปอีก
อ่าคูณเข้าไปอีกนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ต่อมามาดูที่ลำต้นกันบ้างนะคะ เป็นยังไงเนาะ ลำต้นค่ะถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวสังเกตได้ชัดเจนว่าลำต้นของเขาเนี่ยจะมี
ก็จะ อืมก็จะเป็นข้อปล้องขึ้นมาใช่ไหมคะคุณนิด
ถูกใช่แล้วค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ลักษณะของลำต้นจะไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีลักษณะเป็นลำต้นตั้งตรงนะคะ
อื
แล้วก็ไม่เห็นข้อปล้องนั่นเอง
ม ก็คือปล้องไม่ชัดเจนเนาะก็แบบว่าเหมือนแบบตรงๆขึ้นมาเลยใช่ไหมเหมือนต้นไม้ทั่วไปที่เราเห็นนะใช่ไหมคุณนิดที่เป็นแบบอาจจะมีลักษณะที่ต้นใหญ่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้องใช่ค่ะ ต่อมามาดูที่ใบกันบ้างนะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ใบลักษณะใบจะเป็นใบเรียวยาว
อืม
แล้วก็มีเส้นใบขนานกับใบนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ลักษณะใบเนี่ยค่อนข้างแคบนั่นเอง
ค่ะ ก็อย่างเช่นพวกอ้อยอย่างงี้ใช่ไหมคุณนิด
ถ้าเป็น ถูกต้องเลยค่ะ เป็นอ้อยเป็นไผ่นั่นเองนะคะ
อา ค่ะ
ต่อมานะคะ เรามาดูพืชใบเลี้ยงคู่บ้างใบเป็นยังไงเนาะ
อืม
สำหรับพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ จะมีลักษณะเป็นใบแผ่กว้างนะคะ แล้วก็มีเส้นร่างแหนะคะ
ค่ะ อื
เต็มไปหมดเลยนั่นเอง
ม ก็คือเหมือนแบบถ้าเราสังเกตดูใบเนี่ยค่ะ มันจะมีแบบเส้นเล็กๆใช่ไหมคะคุณนิด
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นลักษณะคล้ายๆตาข่ายนะคะ
ค่ะ
ต่อมาเรามาดู
ใบเลี้ยง
ใบเลี้ยงเป็นอย่างไรนะคะ
อืม
ใบเลี้ยงคืออะไรก็คือใบแรกของพืชที่งอกออกมาจากเมล็ดนั่นเองนะคะ
ที่เกิดออกมา ค่ะ
การงอกครั้งแรกของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ จะมีใบแค่ใบเดียวนั่นเองนะคะ
ใบเดียวก็คือหนึ่ง
ถึงหนึ่งใบตามชื่อเลยนะคะแต่ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ
ฮ่า ค่ะ
ก็จะมาคู่กันสองใบนะคะ
อืม
งอกอ่ะครั้งละสองใบคู่กันไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะ เรามาดูที่รากกันบ้าง
อ๋อรากเป็นยังไงคะคุณนิด
ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว
ค่ะ
ระบบรากของเขาจะเป็นระบบรากฝอยค่ะ
รากฝอยอย่างเดียวเลยเหรอคะคุณนิดอืม
ใช่แล้วค่ะ เป็นรากฝอยเรียกได้ว่าถ้าเป็นพืชที่มีรากฝอยเนี่ยจะมีอายุค่อนข้างสั้น แล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงนั่นเอง
เพราะว่าเหมือนมันมันเล็กเนาะมันเส้นเล็กๆใช่ไหมคุณนิดอืม
ใช่แล้วค่ะ อ่า เรียกได้ว่าถ้ามีลมพายุพัดมาแรงๆนะคะเขาอาจจะโค่นล้มได้เหมือนกันนั่นเอง
อาจจะแบบ ค่ะ
แล้วต่อมานะคะ ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ จะมีระบบรากเป็นรากแก้ว
รากแก้ว
และก็จะมีอายุค่อนข้างยืนนะคะ เรียกได้ว่ามีอายุอยู่ได้หลายปีเลยนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม
นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างพืชดอกที่เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ และก็ใบเลี้ยงเดี่ยวนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เรื่องนี้ได้ข้อมูลไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
เราสามารถนำข้อมูลที่คุณครูบอกเล่าในวันนี้นะคะ ไปสังเกตพืชที่อยู่ที่บ้านหรือในชุมชนของเราได้นะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบกันว่าลักษณะของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเป็นอย่างไร พืชใบเลี้ยงคู่เป็นอย่างไรนะคะ
อืม เชื่อว่าเด็กๆเนี่ยก็ยังสังเกตได้ไม่ดีนักใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
หลังจากที่ได้ดูวิดีโอนี้อาจจะสังเกตได้มากขึ้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
และสามารถบอกได้ว่านี่คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือว่าพืชใบเลี้ยงคู่นั่นเองคุณนิด
ใช่แล้วค่ะ และในครั้งหน้านะคะ คุณนิดก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้มาฝากเด็กๆอีกเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
แต่ก่อนจากกันในวันนี้ค่ะครูออย เด็กๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะได้เป็นกำลังใจให้คุณครูทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูสองคนค่ะ ลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ